เอายังครับพร้อมยัง
ไปคุยไปเรื่อยคุยกับอาจารย์ไปเรื่อยอัพวิดีโอไม่ใช่เหรอ
วิดีโอพร้อมยังครับ
โอเคพร้อมครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเจ้าแม่จอมแฉตัวจริงนะครับวันนี้ผมมาอยู่ข้างๆแล้วครับอาจารย์ลีน่าจังจรรยานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ฮะ จากจอที่เราเห็นอยู่อาจารย์บอกว่าเสียงไม่ก้องก้องไหมครับ
ค่ะ ไม่กล้องค่ะไม่กล้อง
ไม่ก้องก็ไม่ก้องครับคุณผู้ชมครับนะฮะอาจารย์เป็นอยู่ดีนะครับณวันนี้วันที่สถานีโทรทัศน์ฮอตทีวีถูกปิดไปนะครับตามคำสั่งของคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั่นเองนะฮะอาจารย์ก็ยืนยันว่ายังไงแล้วสถานีอาจารย์ถูกต้อง
ค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะมีใบอนุญาต2ปีนะคะกว่าจะหมดก็คือ59ปี59นะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอย.อะไรเราก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะเราเปิดสถานีนี้มาเนี่ยตั้งแต่วันที่20วันที่4สิงหา2554มาจนณปัจจุบัน ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยแล้วก็สอนให้ประชาชนนะคะรักสถาบันพระมหากษัตริย์สอนให้ประชาชนนะคะรักชาติเคารพกฎหมายแล้วก็ปกป้องงบประมาณของแผ่นดินนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งโต๊ะอาจารย์เนี่ยมีโอ้โหมีไมโครโฟนใช่ไหมฮะนี่ใช่ไหมที่เวลา
อันนี้ไวเลสค่ะเนี่ย
เป็น wireless
จะเสียบอันนี้
เอาไว้คุย แล้วนั่น
เวลาสำคัญมาก
เวลาคนโทรมาหาแฟนๆโทรมาหาก็ต้อง
หูฟังนี่ค่ะอาศัยเพราะว่ามันกล้องถ้าเปิดจากลำโพงมันก็หูฟังเลย
อ๋อ ง่ายดีนะ มีกระจกด้วยนะเนี่ยต้องส่องกระจก
ก็ต้องดูค่ะว่าสวยไหม
อ๋อ
<laughs> นี่หวีถ้าเป็นผมหน้าม้าเนี่ยก็ต้องหวีหวีหวีบางที
หวีเสร็จแล้วก็
หวีไม่ทันเข้ามาถึงหวีออกทีวีเลย
ก็ดีนะครับอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่คือผมว่าเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ
ค่ะ
นะครับเจ้าแม่จอมแฉจริงฮะตามที่อาจารย์ขึ้นแล้วหวังว่าวันนี้คงไม่ต้องมาด่ากราดผมออกทีวีนะ เพราะว่าดูแล้ววันนี้เป็นสีสันนะครับอาจารย์คือว่าวันนี้มาทำข่าวกับอาจารย์นะครับที่หลังจากที่ทีวีดาวเทียมถูกปิดไปผลกระทบทางด้านธุรกิจเครื่องสำอางของอาจารย์เรียงรายอยู่บนโต๊ะแบบนี้ฮะอาจารย์
ข้างล่างอีกตั้งเยอะเป็น10 ล้านอ่ะมันไม่ใช่แค่นี้อันนี้มันแค่ออกทีวีโชว์
แล้วอาจารย์ นี่ของโชว์ใช่ไหมครับแต่ใช้ได้จริงนะ
ค่ะ ใช้ได้จริงค่ะ
อาจารย์หมดอายุทำยังไงอ่ะ
ก็โยนทิ้งหมดเลยค่ะ
แต่พรุ่งนี้ยังไม่หมดใช่ไหมครับ
ยังค่ะยังอยู่ได้อีกปีกว่า
ฝากอะไรถึงแฟนๆฮอตทีวีหน่อยครับ
ๆค่ะก็ขอให้ช่วยสนับสนุนนะคะสถานีโทรทัศน์ฮอตทีวีด้วยการซื้อสินค้าหรือบริจาคก็ได้ค่ะที่ เลขที่บัญชี 0051108280 กสิกรไทยกระแสรายวันนะคะส่วนสินค้าก็โทรมาสั่งได้นะคะ 0816304622 ค่ะ
รับรองว่าถูกสคบและอย.ด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะค่ะแล้วก็
เอา
ตัวอาจารย์ก็ใช้เอง
อาจารย์ก็ถูกอย.ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วไม่แล้วใช้ดีด้วยใช้ดีด้วยนะคะใช้ดีแล้วก็ ผิวพรรณสวยงาม
ครับ
แต่ว่าอย่างอาจารย์นี่แก่แล้ว55เวลาไปที่ไหนก็มีแต่คนชมบอกว่าโอ้ผิวพรรณดีมาก
ถือว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะอาจารย์อุตส่าห์เปิดสถานีไม่กลัวเลยนะผมโทรมาขอสวัสดีครับขอสายอาจารย์ลีน่าจังหน่อยครับไม่กลัวเลยว่าผมจะปลอมตัวเป็นสายสื่อเป็นทหารเข้ามาหา
ไม่กลัว ก็ดิฉันบุกไปหาทหารก็ยังไม่จับดิฉันแน่ดิฉันน่ะบุกไปหาเขา2 วันน่ะเขาไม่วันที่2เขาไม่ให้ดิฉันเข้าไปอ่ะ
ยังไงแล้วคุณผู้ชมครับที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ลีน่าจังหรือเป็นสาวกฮอตทีวีก็ติดตามอาจารย์ได้ทางเว็บไซต์ทางฮอตทีวีแล้วกันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมวุฒินันท์นาฮิมแล้วก็อาจารย์ลีน่าจังจรรจาขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ค่ะ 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 ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ